ไอ้รถนั่นรถนั่นโอ้สวัสดีครับเว้ย บีบเลยต้องปีบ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 เอาปีบ
โอ้ยแต่ไม่ดังแล้ว
แต่ว่าดังครับมาแล้วครับ มาแล้วครับนี่ครับปักพวกครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ตายตาย โอ้ กินข้าวข้าวม่วง
โอ้โห ตายตายตาย
เสียบ
ไม่รับไม่รับก็กินครับ เดี๋ยวนะ
เป็นหลับก็อยากเป็นกิน
แซ่บปะ
เสียบเนาะ
แก่แล้วเด้นี่กินข้าวกับมะม่วงเนี่ย
แบบ จอดขบวนแล้วครับ ตอนนี้จอดขบวนแล้ว หิวข้าวครับ พักเที่ยงครับนี่ขับมา
เรียบร้อยครับ
จ่าเอกกำลังกินข้าว
กินข้าว
เมียบองมองปะโอน โมซิบาย โอเค โมซิบายมันว่าไอ้เบาถือปะ มากินข้าวใช่ไหม โอเคครับ
อ้อม มีกับข้าวเหลือไหม
นี่ครับ บรรยากาศ เขาจอดกินเขาด้วยครับนี่ จอดเขาผมก็มาอยู่ใต้ห่มไม้ฮ้อน แอร์ว่าเย็นรถสร้างตายซะเองครับนี่ เดี๋ยว สงสัยดีทนไปก่อน เพราะว่าหยุดขบวนไม่ได้เติมน้ำยาแอร์มาน้ำยาแอร์มันขาด นี่ครับ บรรยากาศ ใต้ห่มไม้ครับ ห่มไม้ห่มไม้โอ้เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมากิน ระวังป้องกันในพวกผมครับเพื่อนตาเพื่อนตา มามามากินข้าวน้ำกัน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ
มากินข้าวเมียบองมองปะโอนจุกกุก โมชิบาย มามาเฮา กินข้าวกินข้าวครับ เอานั่งเลยจับจองที่นั่งได้เลยครับโต๊ะนั้นก็ว่างครับโต๊ะนั้น นั่นแหละนั่งเลย
แล้ว
นี่ครับ แสบๆน้ำกันครับ กินอย่างไรอย่างกิน ไข่กรอบ
เนื้อสวรรค์ครับ
ไข่กรอบกับเนื้อสวรรค์
เมนู
กับตั๊กแตนทอด ได้ครับ <laughs> หมู แซ่บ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 อยู่ ฮอดจุดเช็คไฟ โลคอนแล้วครับ
ไกลแล้ว
ใกล้ฮอดแล้วครับอีกประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็ฮอดจูบ้าแล้วครับ นี่ครับ ช่วงนี้เมื่อยครับ ถนน8เลนนั่นเองเนาะสิเนาะ เขามีรถพ่วงรถอย่างด้วยกันแหละ เนี่ยนั่นนี่เป็นตลาดที่ครับ ตรงนั้นร้านสมร้านนึงคือขายดีเนี่ยคือสอบดีเนี่ย ว่ามันเขาอัน รับป่ายางและเข่งโซ่ป่ะนั่นไอ้ว่าสิมาเฮ็ดใช่ไหม โอ้เฮ็ดกวนแล้วครับ ร้านป่ายางและเข่งโซ่ครับ เฮ็ดก่อนแล้ว
คลาสสิก
ลงค่อน ผ่อนลงค่อนแล้วครับเป็นทาง8เลนครับทางไง รถทำความเร็วได้อยู่ นี่ครับ ไปบนไหนก็หุ้มบนนั้นแล้วครับพวกผมไป ไงกุ๊บ
ไทเกอร์หนึ่งระวังมอไซค์แซงนะ
เอายังไง
เรียก
กินข้าวข้าวม่วง
โอ้โห
กินข้าว
ตายตายตาย
เสียบ มันจะหมดแล้ว
ไม่หลับไม่หลับก็กินครับ
สองอย่าง
เดี๋ยวนะ โอ้โห
นี่เป็นหลับก็อยากเป็นกิน
แซ่บบ่
เสียบเนาะ
แก่แล้วเด้นี่กินข้าวกับมะม่วงเนี่ย
แบบ นี่ไม่ละผมมองเป็นแค่เรื่องไหม
ไกลแล้วครับไกลจะถึงแล้วครับ โอ้ลูกใหญ่เนาะ
การกินมามันท้องครับ ผมมองสุกกรอบกรอบ ไม่ได้บอกเปียก ยองวัดเปียกเลย พอ เดี๋ยวไอ้กินว่าไหนพวกกล้ากินนี่
ไหนกินให้เบิ่งนะ
กระโดดก้อนออกมาดูนะ ดูเสียนเราก็ตักเข่าตามดิมัน
ตักข้าว
ลงไปกันคือเขา
สะพานเรียบร้อย
กำลังที่ข้ามสะพานนี่พี่น้อง โอ้สะพานแคบครับพี่นี่ มันไม่ค่อยมีราวสะพานนะความหมายนะ
11ผ่านสะพานเรียบร้อย
นี่ครับบรรยากาศ ค่อยๆไต่กันไปครับ นี่เป็นสะพานเหล็กกันมาเองเนี่ย
ไทเกอร์8มอเตอร์ไซค์ตามตูดขึ้นไปฝั่งซ้าย
โอ้น้ำครับนี่
ไทเกอร์ 12ข้ามสะพานเรียบร้อย
น้ำแห้งขอดแล้ว นี่ครับไม่มีตีนสะพานไอ้ราวสะพานครับ
ไทเกอร์ 13 ข้ามสะพานเรียบร้อย
นี่ครับน้ำนี่น้ำ โอ้ตก
ต้นตาลได้
ไทเกอร์14ผ่านสะพานเรียบร้อย โอ้โห ตกหลุม นี่ครับใกล้ฮอดแล้วครับอีกเมื่อกี้จุด checkpoint แล้วครับฮอด
สอง
อีกประมาณ2 checkpoint ครับฮอด
16 ผ่านสะพานครับ
จูบ้าครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศที่ ในจูบ้าให้เบิ่งน้ำ
เอามอเตอร์ไซค์ก่อนซ้ายมารับกัน
โอ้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 
นี่แหละครับแบบนี้นะตลอดเส้นทางมา
ตลอดเส้นทางครับ
ตับผมอยู่คนละฝั่งแล้วตอนนี้
<laughs> ไอ้ว่านเป็นสายเลื่อนเลยครับ ที่แรกมันเลื่อนลงมาหน่อยๆแล้วครับบัดนี้ฮอดตัดตุ้มแล้ว <laughs> รอลุกไหล
โอ้รถบรรทุกเขาบรรทุกได้หลายแต่
รถบรรทุก มันทุกได้หลายดีปวดมันบ่แม่นรถบรรทุกรถเก๋งเท่านั้นโอ้ย แต่ใส่ขนาดนี้ก็ออกรถ10 ล้อรถลูกเบี้ย เตรียมเล็บนี่ไหม โอ้นี่ครับ ภูเขา มันก็บ่นั่นหรอก
มอง
นี่ครับภูเขา
ใกล้ใกล้เห็นความเจริญแล้วครับ
ใกล้เห็นความเจริญเราเห็นเสาสัญญาณครับเนี่ย ตัวว่าดีแทงคือว่าวันทุกว่าอีกตัวว่า
ทูมูฟดีนะ
ทูมูฟ <laughs> นี่ครับมีเสาสัญญาณเด้ว่าแม่นเสาโทรเลขเด้
พูดถึงทูมูฟ เดี๋ยวทูมูฟ จะมาเข้าโฆษณาเหมือนอเมซอน
เนี่ยอเมซอนก็มาแล้วนะครับ นี่ครับเสาสัญญาณต้องมาแล้ว
ทูมูฟต้องมาแล้ว
ทูมูฟต้องมาแล้วครับ เอชนั่นแหละ นี่ครับกำลังติดถึงทาง8เลนครับ นี่เขาที่ของความเจริญจากน้อยแล้ว มีเสาสัญญาณสองเสาแล้วที่นี่ นี่ครับบรรยากาศภูเขา รอบๆผู้ใดอยากจับจองที่ก็มาเด้อครับเด้อเสาสูดานมารถ เพิ่นขายว่าแพงดอกคิดว่า
ไร่ละแสนนะแสนเปล่า
ในละแสน แสนเปล่า บ่แพงครับแสนเปล่าบ่แพงซื้อรถถ้าผู้ใดได้มา โอ้ ด้านถือก็นี่อีกไรละหมื่นเปล่าครับย้วนสูดานเนี้ยครับขึ้นไปอีกจักน้อย กำลังเบียดเลย
แต่ปืนแพงหน่อยนะ
แต่แพงแต่ปืนกับกระสุนครับว่า เขาสีแล่นถนนแปดเลนกันแล้วครับนี่ครับ ขบวนของเขาเนี่ยโอ้งาม ไปน้ำกันไงกบ นี่ครับ มึงลูกขบวน โอกาส บ่ได้มีมาบ่อยๆครับ นานๆเที่ยค่อยได้มา
ฝนตกปะเนาะนี่
บ่รู้ว่ามื้อนี้ฝนสิตกบ่เด้อจุว่าครับ ใกล้ฮอดแล้วครับพี่น้องใกล้ฮอดแล้วนี่ถนน8เลนเขา เลือกเอาเลยครับไปสี่1 2 3 4 5 6 7 8นี่เลือกเอารถเลน ตอนนี้เขาขับที่เลนไหนเนาะ
เลน8เอ้ยเลน6
เล น6นี่ครับ บรรยากาศ ก็เป็นกระบวน คือในหนังนะครับ โอ้ ภาพที่ดีป่ะ ท้องฟ้าบ้านเขาก็งามคือกันที่เนาะ สีฟ้างามงามครับ อันนี้เริ่มที่ เป็น ทางคอขวดที่แบบทางแคบเอาคือไปเฮ็ดสุดเลย ไม่เฮ็ดให้หยังซื่อนี่ ทางมันเปียบ่น้อง โอ้ทางมันเปียครับ พอสิจวดอยู่เมื่อกี้ นี่ครับบรรยากาศ
โอ้
ไม่
วิธีปากกระจกเขานะเนี่ย
กระจกย้อนเสียงต้นนั้นเอ้ยสะท้อนเสียงต้นนั้นโอ้คือคักเดียว กอดเจ็บติดเลยว่าโอ้คักดีดีว่ะ นี่ครับถนนเขา ช่วงนี้มันก็จะมีช่วงที่วิ่งได้อยู่ครับ ช่วงที่แล่นไม่ได้ก็มี ช่วงนี้ก็60-70อยู่ เริ่มมีฝุ่นขาวๆออกมาแล้วครับเริ่มมีฝุ่นขาวๆแล้วครับ ใกล้ฮอดแล้ว ใกล้ฮอดความเจริญแล้วครับ
ไทเกอร์9รถบรรทุกข้างหลังครับทางซ้าย
เอา มีแค่ตรงนี้ก็หนู มาขวามือนี่ นี่ครับ ป้าย มันจิว่าเขาไปซีนี่มันจิว่าโรงงานสีแผกครับที่นั่น เขาเฮ็ด โรงปูนอยู่น่ะ โอ้แต่ว่าตรงนี้จุดเจียงไฟใช่นี่ สะพานยังก็
ลูลี่
ลูรี่ครับ เดี๋ยวเจียงไฟจุดหนึ่งครับ วันที่เขาต้องจอดไปเข้าเบ้าของเขาก่อนนะครับคืน ก่อนจะเข้าเมืองจูว่าก็ต้องมาเจอสะพานลูรี่ ครับ สุดยอดครับ มันต้องไปคุยเสียค่าทางก่อนนะครับความหมาย โอ้ย เดี๋ยวเขาสิว่านะครับเดี๋ยวเรื่องผิดก่อนสะพานลูรี่มีน้ำตกความครับเป็นเขื่อนครับเป็นเขื่อน น่าจะมาหาปลาได้หนิคิดว่า น้ำตกปรากฏครั้งว่าเงียบแต่ว่า สะพานลูรี่ครับตรงนี้นี่ครับเขากำลังสิก้าวเขา
เราถึงความเจริญแล้วครับ
โลกอนาคตครับ <laughs> ถึงความเจริญแล้วครับ เราจะเข้ามาในโลกอนาคตแล้วนะครับ โอ้งามงามสินี่ สวยสวยสวยครับนี่ครับบรรยากาศ ถนน ม่อนแปดออกเลยหกออกเลย ฝั่งละสามไหม หกเนาะ ถนนหกเลนครับ เข้าเมืองจูบาแล้วครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศในเมืองจูบาให้เมืองว่ามันวุ่นวายซ้ำใด รถวานหมดพี่น้องเอ้ย มุนอุ้ยปุ้ยผู้ใดอยากไปทางไหนก็ไปซั่นว่าเพิ่น ถ้าประเทศไทยบีบแต่แล้วไล่ฆ่ากันยิงกันมาเบิ่งประเทศนี้ครับ บีบข้าก้อนเจอพวกไอ้นั่นอีก บีบเซ้าสันบีบแวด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 อยู่นั่นแหละ สิเสียงกันแล้วเทีย นี่ครับนี่ครับ งาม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 ภาพนี่สวยจริง
เข้าขบวนเรียบร้อยครับ
นี่ครับบรรยากาศในตลาด
ไทเกอร์16ปิดท้ายเรียบร้อย
มันนั่งอยู่หน้ารถเลยนะครับ วุ่นวายวุ่นวายจังน้อย
MPS 6 คันต่อตูดกันเรียบร้อยแล้วหรือยังครับ เรียบร้อยแล้วครับ รับทราบ
วันนี้ท่านได้ติดอะไรเนาะเองนะซื้อนี่
ยัง
ยังไม่ติดอะไร
ไม่ใช่ตลาด
ยังไม่ใช่ตลาดครับ กำลังจะเข้าไปในเมืองไปหา ไปดู อันนี้มันสะพานในนั่นพร้อมเพื่อน
ผ่านข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ที่ว่าตลาดเขาอะแออัดแออัดจังน้อย แต่ว่าห้างบ่ได้เลยครับนี่ห้างปั๊บเสียปั๊บเลยนี่ ต้องชิดไว้ตลอดครับ บรรยากาศสองข้างทาง นี่ครับปั๊มเพิ่งเปิดใหม่ผู้ใดสนใจกาแฟอเมซอนสิมาลงกับมาลงเด้อครับนี่ ปั๊มเปิดใหม่ครับ นี่บ่มีครับบ่มีคนมาลงเลย เขาก็สิเฮ็ดอิฐเฮ็ดหยังขาย ที่บ้านเขาน่ะ ง่ายๆ ร้านค้าแค่บ่ต้องอิหยังมากมายครับบ่ต้องเฮ็ดเป็นร้านเฮ็ดเป็นหยัง วางถังไว้กับปั๊มน้ำอันเดียวครับอยู่ข้างทาง ล้างรถได้มีอาชีพครับ โอ้ครับ
เก่งเนาะ
เก่งอีหลี ไอ้ว่าหันน้องพันไอ้ร้านซ่อมว่าเห็นอิหยังก็ค่อยฮู้ว่าเป็นร้านซ่อม
ร้านควบคุม หน้าตา ยางเก่า
ยางเก่าวางไว้ข้างหน้าครับ
ข้างถนน
ข้างถนนเลย
คราบน้ำมันนิดหน่อยนั่นแหละอูซ่อมรถ
ซ่อมรถเลยอู่ซ่อมรถครับบ่ต้องมีป้าย บ่ต้องโฆษณาครับฮู้เลย
บ่ต้อง บ่ต้อง
โอ้คักอีหลีว่ะประเทศเขาก็ได้ นี่ครับ อันนี้ขายที่เป็นโรงไม้สักนี่เนาะโรงไม้สักไม้ไผ่ครับเขาขาย เขาไปเฮ็ดอิหยังเนาะไปเฮ็ดหัวบอกว่า
ต่าง
อันนั้นไปสร้างบ้านเนาะคิดว่านะ นี่จะไปพอตลาดที่ว่า มีสะพานน่ะคนเดินหลายๆกันบ่ วุ่นวายวุ่นวายจากแน่จากน้อย นี่ครับ ครับนี่ดีครับ บรรยากาศเหมือน นั่งรถก็ ไอ้ใจครับให้นั่งเลยนะครับตอนนี้ เบิ่งดีๆตามจุดจะให้มีสองโว มีช่องว่างบ่ได้ครับอยู่นี่แทรกปั๊บเลย บ่ฮู้ดอกว่าขบวนยังบ่ฮู้ดอก
โอ้สาว
โอ้สาวไม่พักดีป่ะ นี่ครับร้านเฟอร์นิเจอร์ครับผู้ใดอยากจะสร้างก็สร้างได้เลยครับ ข้างทางเลย
งามนี่นะ
เห็นงามเห็นงามที่นอน
ไม้มองกนีกับไม้สักเลย
เออ
สักทองนะ
สักทองครับ บรรยากาศที่ในตลาดครับ กำลังจะเข้าตลาด รถไปสิแออัดแออัดจังน้อยครับนี่ โอ้ อยู่บ้านเราอยู่ดีเนาะ มันจะมีตึกสูงๆอยู่ครับเดี๋ยวจะถ่ายตึกสูงๆให้เบิ่งตลาดแลงบ้านเราครับคือบ้านเราตลาดแลง ตลาดเมืองจูบ้านะแไม่รู้ว่าชื่อตลาดนี่ยังครับ วันนี้ไปเจอสะพานนี่เนี่ย
ตลาดน้ำครับตลาดน้ำ
ตลาดน้ำอาจจะแมน ตลาดน้ำดำเนินบ่
ตลาดน้ำดำ พูดฝั่งซ้าย
อีก
ข้างหลังบอกหน่อยครับเวลามีรถแซงขึ้นมา ขบวนไทเกอร์เวลามีรถแซงปาดขึ้นมาแจ้งด้วยนะครับ
โอ้ ว้ายเมื่อเสียงสุขันแล้ว
หลังไทเกอร์หนึ่งมี3คันครับระวังนะครับ
ไปครับ
นี่ครับบรรยากาศใน
แต่ขับ51อะขับในเมือง ขับยากมาก
ขับยาก วิสัยทัศน์มันพอดี
มันมุมอับเยอะ
โอ้ร้านขายของ วุ่นวายครับพี่
พยายามเนี่ยพอมันแซงไปแล้วพยายามจี้มาติดตูดกันเลยครับเดี๋ยวขบวนมันจะยืดไปใหญ่ครับ จี้ขึ้นมาเลย
โอ้ พีรันเนอร์บุตัน เขาตากกัน
ไทเกอร์6ข้างหลังขบวนขาดไหมเนี่ย
นี่ครับบรรยากาศอยู่หน้าตลาดนะครับ
ไทเกอร์7
สีวุ่นวายกันจักหน่อย
ไทเกอร์8ตามไหมครับ
รถหลายแฮง
โอ้มีรถสองแถวด้วยดิ
มีสองแถวเนาะคุณ รถตุ๊กๆก็หลายครับนี่
เดี๋ยวข้างหน้าอีกหนึ่งไก่ม้าเป็นวงเวียนเซเว่นเดย์นะเดี๋ยวบรรยากาศจะใหญ่ตอนคนรอบวงเวียนนะ
วงเวียนเซเว่นเดย์ครับเพราะว่า ผู้กองแกว่าวงเวียนเซเว่นเดย์ท่านมึงมันจะแทรกเข้ามาเด้อ ระวังนะครับ โรงแรมเงิน โรงแรม5 ดาวนะ
ดาว
หัวขบวนเร่งได้เร่งหน่อยครับพลขับผมปวด ท้องครับ
พี่ต้อม
คันไหนปวดท้องครับ
พี่ต้อมพี่ต้อม
แวะปั๊มดิลูกพี่
ไทเกอร์9ครับขี้แตกครับ
ปั๊มก็มีนะลูกพี่
ลูกพี่ปั๊มว่างอยู่ลูกพี่
ปิดไปแล้วนะ
<laughs> นี่ครับ
นี่ไม่ถึง10 นาทีก็จะถึงแล้วอั้นไว้หน่อย
นี่ครับ
28ครับเดี๋ยวให้จ่าแว่นซักเกงในให้ครับ
<laughs>
สารพงมันก็เพาะควายอยู่แล้วเก็บไว้ในท้องก่อน
เปลี่ยนใหม่เลยลูกพี่ นี่ครับบรรยากาศ
สารพงศ์เสียดายเพิ่งใส่ได้2 ครั้งเอง
<laughs> โรงแรมครับโรงแรมนี่โรงแรม 5 ดาวครับ5
ห้าดาว
ดาวครับ
ห้าดาวห้าดาว
สูสีกับไก่ย่างนะครับ5 ดาวคือกัน
นี่แหละครับ
นี่มันยังไงปั๊มน้ำมันติ ปั๊มน้ำมันอีกแล้วติ อยากถามว่าน้ำมันเขาลิตรเท่าไหร่ อยากถามกันเขาขึ้นปะ
นั่นดิ มันไม่ขึ้นหรอ
ขึ้นนะมันมีป้ายแต่มันไม่ขึ้นพี่ดูอยู่
มันเปิดศูนย์ศูนย์เนาะ
พี่ว่าน่าจะ
ก็สี่ระวังรถยนต์ด้านหลังนะครับมันทิ่มอยู่
ที่ว่าน่าจะถูกอยู่ดอกเพราะว่าดูมันใช้เครื่องยนต์ไม่ดี
เดี๋ยวข้างหน้ามีอุบัติเหตุนะครับมีมอเตอร์ไซค์ล้มมันจะเหลือแค่เลนเดียวมันจะเหลือแค่เลนเดียว
มันใช้แต่เครื่อง V8 กันทั้งหมดเนาะนะ
เลนไหนครับเลนไหน
ขบวนข้างหลังพยายามออกขวาเลยขบวนข้างหลังชิดเลนขวา ไทเกอร์6แจ้งขบวนข้างหลังหน่อยให้ย้ายไปเลนขวา แจ้งขบวนไทเกอร์นะครับย้ายไปเลนขวาครับ
นี่ครับมีอุบัติเหตุเพิ่นว่า ต้องขยับไปเลนขวาซั่น ผมว่าสิไปขวา
ไปว่าไหนเรามาชิดเกินเนาะ
เลี้ยงออกไปให้พี่ช้างน้อยหนึ่งก็ได้ด้วย บรรยากาศครับสองข้างทาง นี่เป็นร้านมินิมาร์ทครับไปเวียงไปเลย เวียงไปเวียงไปสวย ไปเลยครับเวียงไปเลย รถแนวไหนเนี่ย โอ้มันมีแต่รถคันใหญ่ๆแท้เนาะบัดนี้ Clean Drink Water ซั่นว่ะรถสีฟ้าครับ
ผ่าน อุบัติเหตุมาแล้วเจอวงเวียนขับตรงไปนะครับเจอวงเวียนขับตรงไป
จาก3เลนเป็น4แล้วครับ เป็นสิเป็น5แล้วครับ เบียดกันไปเบียดกันมาอยู่ครับ5เลนแล้วครับ เปิด5เลนเองเลยว่ะ โอ้ครับ รถเริ่มติดแล้วครับ ไม่ว่าจะ เริ่มปวดขาแล้วเขาในเมืองแล้ว
ปวดขาอะไรเนี่ย
เริ่มเปิดเป็น5เลนแล้ว พวกผมว่า
อากาศก็แข็ง
บรรยากาศ เปิด5เลนแล้วนะครับตอนนี้ ได้ยินข่าวว่ามีอุบัติเหตุข้างหน้ารถมอเตอร์ไซค์ล้มเป็นว่า ไปเบิ่งอยู่ เนี่ยปั๊มน้ำมันเพิ่น เดี๋ยวผ่านจุดนี้ไปได้กันครับเดี๋ยวน่าจะไปฮอดประตูเมนเกตแล้วแหละ ตัวสิผ่านมาได้ครับเมื่อกี้ผมเวียนโอ้ย
สิผ่านมาได้
ถึงปวดขี่ ถึงปวดขา
ปวด
นี่ครับ
คนเป็นเกาขับรถไม่ได้หรอกครับประเทศนี้
เอาไปมือนี่เลยครับแทรกซ้ายแทรกขวา
ไป
บีบแต่ใส่เขา ทางอีดีวะ เป็นเรื่องปกติครับการบีบแต่อยู่นี่
เหมือนคนไทยครับคนไทยใจร้อนครับ
เราเขาไม่ได้มองนะว่าต้องเลี้ยวกูต้องมองว่ารถหลังมีไหมเลี้ยวอะไรอย่างงี้ครับบ่มีครับ ผมตัดสินใจเลี้ยวเลย เบรกแทบว่าทันครับโอ้ยร้านขายแค่ต้นนี่ คือล้างรถดีแท้เสร็จรถงานเสร็จรถดีอยู่ อ้วนนะครับเคลือบ สีพร้อม ครับ กำลังสีเขา นั่นแล้ว ความเจริญเข้ามาแล้วครับมาแล้ว โอ้อันนี้ มีร้านขายงัวเดี๋ยวนี้ก็เห็นตอนนั้นเห็น
ขายอะไรนะ
ขายงัว เห็นมีปะ
เนื้อเหรอ
เออที่หอยขาไว้อะ
จากเร็ว
เป็นบ่ สีแดงๆกันแม่นบ่ ดูก็ต้องเดี๋ยวเบิ่งดอกตัวขับรถไปเลยแม่นนี่ดีป่ะนั่นสีแดงๆนั่น นี่ครับผู้ใดอยากกินซอยจุกับสะอาดสะอ้านครับเป็นตู้กระจกครับนี่หอยอยู่นี่ อันสีแดงๆกิน นี่ฮอดแล้วครับ ผ่านประตูเมนเกตมาแล้วครับ กำลังจะเข้าในค่ายแล้ว ถ่ายยาวๆไปหาค่ายเลยนะ
อันนี้อะไรหอเขาซ่อมหอกันอยู่แล้วเนี่ย
อันนี้สองหัวครับอันนี้สองหัวอยู่
แม่นปะ
แมนผ้าเคียงหัวอยู่
โอ้คือ ทำไมถอดหอกัน
ไทเกอร์ 16 ผ่านประตูเมนเกต
นี่ครับบรรยากาศตรงนี้ค่ายของผมนะครับ
ผมเป็นเด็กเมียงดิ
เด็กในเมียงครับเด็กในเมียง ไทยเฮ็ดเมียก
ใครทำอะไร
จุดจุดเลยบีบเสร็จเนาะบัด เลยบีบพอเหรียญเนาะ ฮอดแล้วครับพี่น้อง ฮอดไว้เกินคาดอยู่ที่แรกว่าจีประมาณ4 โมง 5 โมง แต่ตอนนี้3:49นะครับ ฮอด4 โมงพอดีแหละเนาะ เอารถไปนี่เอามันก็จอดที่แถวว่า ฟังทางนี้เป็นสนามบินนี่ครับฟังทางนี้
เอาละครับ
ฮอดแล้วเด้อครับพี่น้องฮอดแล้ว
สวัสดียินดีต้อนรับประเทศไทยโอ้จ่าลุย Channel ตัวนั้น
เอาเจ้าหลุย Channel ตัวนั้น โอ้เจ้าหลุยเรามาเขาเว้นครับมือนี่เขาเว้น
โอ้มาต้อนรับ
มาต้อนรับดิ
มาต้อนรับ
นี่ครับ welcome welcome มาสั้น สวัสดียินดีต้อนรับไทยแลนด์นะครับ จ่าหลุยครับจ่าหลุย เบรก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  จ่าหลุยจ่าหลุยสวัสดีครับจ่าหลุย Channel ครับมาก่อนเลย
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ my friend you นี่นะครับ
โอ้คือหอดแล้วเนาะเอาไปบีเลยป่ะ
บรรยากาศของเรานะครับ พอแล้วไปจอดนู่นเข้าขบวนเนาะ นี่นะครับเข้าขบวนแล้ว
บอบอนั่น
วางก่อนนะ
บอบอมายืนต้อนรับเลยครับ
พอบัวมาเลยครับพอบัวพอบัวติ๊บ
แล้วขอถ่ายรูปเขาด้วยดิ
ถ่ายรูปครับ รถจอดสอบมาเฮ้ยพอบัว เราเลี้ยวเลยดีกว่า นี่ครับพอบัวนะครับมารอรับ
เอาเลยครับ
พอบัวสวัสดีครับ
ของโค้ชขบวนไทเกอร์ว2
มาแล้วครับ จะเข้าตอนซ่อมแล้วนะครับ
ของโค้ช 2ขบวนไทเกอร์กลับเข้าแคมป์ว24นี้ครับ
เขารวมก่อนไงพี่ ตอนนี้ก่อนปะ
ของโค้ช2 8
เอาไปนู่นเลย
จอด
ขบวนไทเกอร์
จอดจอดก็จะทันเลย
เข้าแคมป์
ถึงแล้วนะครับถึงแล้วนะครับ
ว24นี้
FC ประตมไปเพื่องเด้อหอดแเดี๋ยวจ่าเอกเพิ่นก็สิ
มาแล้วครับมาแล้ว
สิรวมมาให้แล้วครับ ไอ้เฮ้ยไอ้น้องนนท์ไอ้น้องนนท์น้องนนท์โอ้สวัสดีครับเว้ย บีบเลยต้องบีบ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 เอาบีบ
โอ้ยแต่ไม่ดังแล้ว
แต่ว่าดังครับมาแล้วครับ มาแล้วครับนี่ครับตำรวจครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ตายตาย โอ้ โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยแล้วแล้วพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมไปรวมก่อนนะครับพี่
จำมันเลยเจ้าเนี่ยที่ดูแลเขา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการเองพี่